วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับแต่วันนี้เรานั่นแหละไม่ใช่ คนธรรมดานะครับผมคือคนที่จะจับหมาได้ แล้วรอเล่นรอเล่น เนี่ยไปกลุ่มคนพวกเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือคนที่มาเล่นและเราก็อยู่คนนี้ด้วยเฮส นี่ไงใช่ นี่ไงตัวของเราให้โอ้โหเราสีนั่งแดงคืออะไร อ๋อ เอาไว้จับคนที่เป็นของใครจะเป็นของ โดนฆ่าจับตัว เอ๊ะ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  เรียกมา เขาไปไอเด็กบง กระโดดกระโดดดุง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  ได้ยังฮะ7 5 4 3 2 1 0เอาละได้เวลาหาคนแล้ว เจ้าอยู่ไหนอุ๊ยเจอแล้วอ่ะปึ้ม ปึ้ม ปึ้ม กลับมานี่เลยนะไอ้เฟซบุ๊ก อะไรนะ แล้วกลับมาที่กล่องนี่ไม่มีใครมา อู้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่ตุบไม่โดนนะ ตุบมันเป็นเลือด เย่จะมาดีครับเย่ ไม่ตายฮะ อะจึ๊บ อ่ะ250 Robux อะไรวะเนี่ย อ๋อ สีน้ำเงิน ไปโลกคนว่าเราเป็นสีน้ำเงินแต่จริงๆแล้ว แจ๊ด เดี๋ยวที่ อ้าวล่วงอีก จ่ายค่าเกมมา20 บาทเลยนะ ขึ้นมาดิ กระโดดกดไปที่หัวใจมันไม่กระโดดอะ ตัวจริงๆจะต้องกดไปที่ขอบสีขาว อย่างเดียวโอ้โอ้เข้าไปใกล้ก่อน ไม่สิเย้แล้วต้องเป็นสีฟ้าสีฟ้าอติปะ <laughs> น่าจะพูดตั้งแต่แรก จะได้เป็น ไอ้แมวนะ แมวนะ แมวก็คือเสียงแทรก อู้หู ลงหนัง เราเป็นอันนี้ก็แล้วกันป๊อกคอรี่ ป๊อกเคินเอเอิน ป๊อกเคิน เราได้เวลาไปดูหนังแล้ว ไหน ป๊อกเคินเพียบ โอ้เป่ง ไอตัวนั้นดูแปลกๆอะ ไอตัวที่โค้งนะ โอ้โห นั่งไปเบียบมาก โอ้ โอ้คุณผู้ช่วย อันยอ ยาวชั้นเชียว คนไม่เลิกเรากันเว้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย ไปดิ ผมแกหล่อมากนะ จะพูดว่าไงดี อะไรดี ไม่เดี๋ยวมันมีคนมาเพิ่ม อ๋อ มีแต่ไอ้นี่ที่เป็นสีฟ้า มันเล่นเก่งมากอะน่าจะอยู่ที่นี่นานแล้ว ไอ้ชื่อว่าอะไรอะ ไอ้ไป นี่ไงตัวนี้ ชื่อว่าอะไร ตัวเดียวกันเปล่าเนี่ย เออใช่ น่าจะตัวเดียวกัน แอจิ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเราจำได้ว่าไม่มีตรงนี้ปั๊ม โป่ม เจ้าห้องเนี้ย ถ้าจะไม่มีใครมาลง นี่ลงนี้ฮะ น่าจะมีคนเยอะแยะ แบะ ลงนี่เอาเลยซื้อฟรีแน่นอน สีฟ้าหน่อย350 โอ้ ไอเนน ไอเนน ไอเนนน้อย แล้วเราจะเปลี่ยนหัวเราไง วันเด็กแก ฉันจะเปลี่ยนยังไง บอกมาเดี๋ยวนี้ อ๋อ ขอบใจ มันต้องใช้โรบัค โอ้ใช่ เราเป็นสีฟ้า อันนี้ โคตรหล่อ นั่งสีแดงแค่คนเดียว เราจะเป็นอันไหนดี โอ้เวลาจะหมดแล้วเอาตะกร้า <laughs> มันไม่รู้ มันไม่รู้ โอ้ย จะมาโทรหาอะไรตอนนี้ อย่าโดน อ๋อ ไม่ต้องโดนไอ้แกนดู เราจะอยู่ตรงนี้ต่อไป เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้แกฝั่งนี้ก็เป็นคนเหรอ โอ้ชิปแบง ช่วยด้วย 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 มันหลงกล เว เว เอ๊ะ เอ๊ะ มันอยู่ข้างหลังแกเห็นไหม เอ๊ะ เอ๊ะทางนี้ทางนี้ครับเอ๊ะ เออ เงี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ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 แมววิ่งเลยครับ ไม่โดนหรอกจ้า อาชึบอาชึบหลบได้ครับอารมณ์อารมณ์เออไม่โดนหรอกจ้า ไอ้บ้า โอ้โห คนที่ยังเป็น ไม่อันนั้นอยู่ก็เยอะแยะ แต่เราต้องไปดูแถวนี้ก่อน ตรงนี้มันดู อาจุง เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแกแล้ว ไม่ต้องทำมันแอบเลย ทำมันนี่เลยนะ อาจุงเอ๊ะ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  จุงเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่โดน ไม่โดนหรอกครับไม่โดนหรอกตามมันไปเอาตามมันไป อาจจะเรียบร้อยเอ๊ะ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 เราเล่น <laughs> โอเวละตุ๊กแก แบก